สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวนะฮะงานแปลงหน้านะครับผมตัว Fortuner ตัวใหม่นะครับผมเป็นตัว Fortuner MC นะฮะสองพันยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้แปลงมาจาก Fortuner สองพันสิบเก้า นะฮะตัวใหม่นะครับผมเป็นยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะครับผม แปลงเป็นตัว MC แบบจัดเต็มนะฮะพร้อมระบบไฟ Legender นะครับผม เป็นไฟเลี้ยว Legender นะฮะแล้วก็ตัวไฟท้าย Legender ใหม่นะครับผมตัวกระจังและคิ้วไฟหน้านะฮะมาพร้อมกับตัว อ่าสีดำเงาเมทัลลิกนะครับผม ตัวนี้นะฮะเพิ่มความดุดันสวยงามให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับผม ลงตัวมากๆนะฮะตัวนี้เหมือนป้ายแดงออกจากศูนย์เลยทีเดียวนะฮะผมดูสีใกล้ๆนะฮะตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับผม นี่นะครับสีขาวมุก เป็นสีแท้จากโรงงานนะฮะ ตัวไฟเองก็จะเป็นตัวไฟอ่าดีไซน์ใหม่นะครับผมข้างในเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวลูกแก้วแบบ bi-beam นะฮะ แล้วก็จะมีตัวเส้น Daytime Running Light ยาวเลยนะครับผมสวยงามนะฮะส่องสว่างเวลากลางวันนะครับผม ส่วนตัวไฟหรี่จะอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับผม เปิดไฟเลี้ยวให้ดูทีละข้างหน่อยครับ โอเคเลี้ยวซ้ายครับผม อ่าเลี้ยวขวาครับ อ่า อีกข้างหนึ่งครับ โอเค เปิดไฟหรี่นะครับไม่ต้องเลี้ยวเปิดไฟหรี่นะครับ โอเคไฟหรี่จะอยู่ด้านล่างนะครับผมตัวนี้นะครับผมเวลากลางคืนตัวนี้จะเป็นเหมือนอ่า daylight หรือไฟหรี่ตอนกลางคืนนะครับผม ตัว daytime running light ก็จะดับไปนะครับเป็นเปิดเป็นไฟนะครับเป็นไฟหน้าครับเปิดไฟครับ อ่าตัวเป็นไฟสูงนะครับผมเปิดไฟสูงต่ำครับ ไฟสูงอ่าไฟสูงนะฮะตอนกลางวันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมสูงต่ำอยู่ในลูกแก้วเดียวกันนะฮะผมเป็น bi-beam นะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงเลยครับ นะครับผม ไฟเลี้ยวนะฮะ ปิดไฟนะปิดไฟหน้าครับผม อ่าเวลากลางวันก็จะเป็นตัวเส้น daytime running light อย่างนี้นะครับผม สวยงาม แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับผม ไปดูด้านหลังกันนะครับผม ตัวด้านหลังเองก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวแบบ Legender นะครับผม แล้วก็ตัวคิ้วท้ายนะครับผม Fortuner ที อาร์ ดี สอง ส่วนตัวกันชนนะฮะยังเป็นกันชนเดิมนะฮะผมเหมือนกันนะครับใช้ตัวเดิมได้เลยนะผมสำหรับตัว สองจุดสี่ วี นะฮะ ตัวที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นตัวไฟท้ายนะครับผม ไฟหรี่ อ่าแบบใหม่นะครับผมเป็น Light Guiding นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light สไตล์ Legender นะครับผม ผสมผสานระหว่างตัว Fortuner MC นะฮะ สองพันยี่สิบ แล้วก็บวกตัวไฟ Legender เข้าไปนะครับผม สวยงามนะฮะทั้งหน้าและหลังเลยสมบูรณ์แบบ Perfect มาก วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม LK Auto ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ